สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัว สี่ร้อยสิบ นะครับ ถุงลมเพลาเดียวนะครับ สีน้ำ สีน้ำทะเล ฟ้าน้ำทะเลนะครับ สวย โอ้เงาเลยจังเลยสี นี่นะครับถุงลม ถุงลมเพลาเดียว ไฟท้าย แอล อี ดี แอล อี ดี มีป๊อกแป๊กด้วย ป๊อกแป๊ก อันนี้ก็พามาชมสีนะครับ โอ้โห สีมันสวยมากเลย นี่มีชุดแต่งข้างล่างด้วยครับ นี่ สเกิร์ตล่าง โอ้โห เป็นไง ส่งวัยรุ่นเลย <laughs> คล้ายๆบราซิล <laughs> โอ้ ตั้งใจทำนะฮะ เออ คันนี้มันเป็นตัวท็อปด้วย เพราะว่ามันมี เอ อี บี อ่า นี่ก็เป็น เรดาร์นะครับ เป็นเรดาร์สองตัวนะ เป็นเรดาร์ตัวจับนะครับ เซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ พระเอกของงานนะ ตัวเซ็นเซอร์ อ๋อ ใช่ อันนี้มันชุบด้วยนะครับ ชุบ ชุบ อืม ชุบด้วย โอ้ มีสุดยอดแล้ว มีสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ กระจังหน้าทำดำเงา สี่หนึ่งศูนย์ พี สี่หนึ่งศูนย์ นี่ครับ ทำต่อมานะครับ โอ้ คล้ายๆ บราซิลนะฮะ <laughs> ต่อมาตรงนี้นะครับ อ๋อ กระจกก็ทำสีด้วยนะครับ กระจก ทำสีตรงนู้นด้วยนะครับ ก็ทำ งามงาม อ๋อ สแกนเนียอ๋อ อ๋อ เป็นอัลโคนะครับอัลโค เป็นกระทะลอย เป็นดิสเบรกทั้งคันนะเป็นพอเป็นรุ่นถุงลม โอ้ ภายในที่นอนใหญ่ครับผม อ่า ซี พี ยี่สิบ เอ็น เนาะ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ โห นี่ ออปชั่น เพียบเลย เอ อี บี ยู โฮ พี ที โอ นะครับ แล้วก็ เปิดหัวเก่ง อ๋อ นี่เขาติด จี พี เอส แล้วนะครับ อันนี้ป๊อกแป๊กนะ ป๊อกแป๊กนะครับ Gear of the Cruise แบบไอเสีย Cruise Control ยู เอส บี ที่นอนใหญ่ครับผม ที่นอนใหญ่ ภายในก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเคย รีวิวไปหน่อย มีสองสำคัญเนาะ แล้วก็ไปไล่ๆดูเอานะครับ เพราะว่ารถรถถุงลมนะครับ นุ่นนุ่นก็รถถุงลมเหมือนกันครับ สีขาวนะครับ สวยเลย เออ นี่ไง ยก ลืมให้ดูตัวนี้ ปรับระดับนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ค่าก่อนหน้านั้นนะครับ อี เอ็กซ์ ที แจมีรีโมทด้วย เอาละ เราจะพาชม รอบคันกันอีกครั้งนะครับ สีสุดยอดสีเลย อันนี้ก็พาชมตัว รอบคันกันอีกครั้งนะครับ คน อยากจะดูทั้งคันเนาะ โอ้ยโคตรสวยเลยสี จัดมางามจัดมางาม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไว้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ แฟนๆนะครับ โอเคขอบคุณครับ